และอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเบรกนี้นะครับเราจะมา Premiere MV จากวงที่ชื่อว่า R9 กันนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเธอคือรักนั่นเองครับและตอนนี้พวกเขานั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บโอ้โหไม่ค่อยคุ้นหน้าเลย <laughs> นี่เป็นศิลปินใหม่ใช่ไหม
ครับ
เอ
แกะกล่องเลยครับพี่
อ เอาเดี๋ยวให้น้องๆช่วยแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ได้ครับ ก็ผมวินนะครับเล่น
ครับผม
guitar ด้วยร้องด้วยครับ
อ่า
ครับผมบอมตีกลองครับ
โอ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นบอกอย่าสั่นบอกอย่าสั่น
ตื่นเต้นนะฮะ
ครับผมโน้ตเล่น guitar นะครับ
เออนี่มือเบส
ฝ้ายเล่นเบสค่ะ
อ่าน้องใหม่
มารวมกันได้ยังไงครับ
เออก็จริงๆ ตอนแรกผมเจอกับพี่ฟองเบียร์
ครับ
ตั้งแต่เพลงของพี่เอ๊ะจิรากรนะครับแล้วก็คุยกันว่าเอออยากทำเพลงเหมือนกันนะทำโปรเจกต์แต่ว่าไปๆมาๆก็มาเจอพวกพี่โน้ตมา
อ่า
อืม
เจอพี่โน้ตที่ที่ตึก grammy เนี่ย
ครับ
ช่วงที่ใกล้ๆจะออกใกล้ๆจะเริ่มทำงานจริงๆพอดี ก็เลยเหมือนคุยกันชวนกันว่าแบบเออเนี่ยมาลองเล่นด้วยกันไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือหลังจากที่เราเคยเล่นกันอยู่ในโปเตโต้แล้วก็ต่างคนต่างค่อยๆออกกันมาก็บังเอิญมาเจอ
อืม
เจอบอมผมกับบอมไม่เป็นแขกรับเชิญให้โปเตโต้ตอนคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตสิบปีแล้วก็บอกว่าเฮ้ยกลับมาเล่นดนตรีกันดีกว่าอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยบังเอิญเจอวินด้วยความบังเอิญเลยแล้วก็คลิกกันกลับมาเล่น
แล้วน้องมือเบสเหรอครับ
อ๋อ
เออน้องน้องฝ้ายมือเบส
อ่า
อืม
คือจริงๆแล้วอ่าฝ้ายก็เล่นเล่นกับผมอยู่กับซูเปอร์ซับ
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้แบบเปิดตัวแล้วก็พวกเขาก็พากันไปดูไปเจอเขาก็แบบเฮ้ยสนใจฝ้ายแต่จริงๆฝ้ายเล่นหลายวงมากเล่นโอมีเล่นอะไรเงี้ยแบบเต็มไปหมด
อืม อืม
แล้วเราก็กักไว้เราบอกเฮ้ยไม่ได้น้องมันเล่นหลายวง
อืม
ฮะฮะ
จนกระทั่งงานคอนเสิร์ตที่เราจะต้องเล่นมือเบสที่เราติดต่อไว้ไม่ว่าง
อืมอืม
ก็เลยแบบอ้าวก็เลย ลองฝ้ายเพราะว่ามันเราไม่มีเวลาที่จะไปหาคนใหม่ที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยพอฝ้ายมาซ้อมปุ๊บแล้วมันคลิกก็เลยล็อกเอาไว้ไม่ไปไหนเลย
ก็เรียกว่าวงที่เป็นวงประจำที่ฝ้ายเคยเล่นก็ หลุดไป ใช่ไหมคือเป็นที่นั่งตกที่นั่งลำบากหามือเบสใหม่อีก
มือเบสการที่จะเป็นร้อยวงเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ ยังว่างยังว่าง
เรื่องปกติครับ
สายพันธุรักครับ
เออเออเออนี่ลูกศิษย์พี่ปะเนี่ย
มีโอกาสก็เล่น ไม่ใช่ครับ
นึกว่าลูกศิษย์
แต่การเล่นหลายวงเป็นเรื่องปกติครับ
อ่ะแล้วพอมารวมตัวกัน ก็มีผลงานเหมือนเรียกว่ามีชิ้นงานที่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตกันด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ครับผม
ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ที่ญี่ปุ่น
ครับผม
เออมันยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ่า
ก็เหมือนเรารวมกันครั้งแรกเราก็คิดก่อนเลยว่าเฮ้ยหาพลังงานดีให้ตัวเองก่อนไปไหนดีบอม
อืม
บอมก็เลยบอกว่าญี่ปุ่นดีกว่าป่ะเพราะว่าบอมไปเล่นกับเอ่อไปเล่นกับวงเก่าใช่ครับ
เออ หลายครั้ง ผมไปเล่นกับหลายๆวง
ครับ
แล้วก็แบบมันเหมือนมี scene ที่แบบเวลาเราไป live house แบบสำหรับมือสมัครเล่นของเขาเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
มันมันจะ work มากเพราะว่าเหมือนเราก็ร้างลาการใช้ชีวิตร่วมกันไปนาน
อ่า
ก็แบบเหมือนไปเข้าค่ายอ่ะเพราะว่าแบบ
เหมือนไปเข้าค่ายไปละลายพฤติกรรมกันอีกรอบ
ใช่เหมือนไปเล่นคอนเสิร์ตงานเล็กๆไม่มีรถตู้มารับหน้า
เออ
อืม
บ้านแบกเครื่องดนตรีขึ้นรถไฟเซ็ต
แบก
อ่า
ของเองอะไรเองแล้วก็นอนแบบกินข้าวต้มมาม่ากินกันอะไรเงี้ย
นอนกันแบบเกลื่อนกลาดตามพื้นเลย
ก็คือไปเหมือนไปเช่าเหมือนเป็น
ใช่เป็น
เป็นเกสต์เฮาส์ใช่ไหม
เป็นเกสต์เฮาส์คล้ายๆคล้ายๆก็แบบนอนเสื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีครัวเล็กๆทำอาหารกินกันเองอะไรเงี้ยอากาศ
ใช่ อ๋อ
อืม
หนาวๆ
โอ้
ฟุ้งฟิ้งเลยอ่ะ
แล้วไป
โหฟุ้งฟิ้งมากอะ
ไปเล่นได้ยังไงครับอยู่ดีก็แบบไปขอเขาเล่นหรือว่า
<laughs>
ก็คือเราเราไปติดต่อ live house เลยก็ก็มีมีแบบแฟนเพลงที่นู่นคนนึงอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยเพราะว่า
อืม ครับเป็นคนคอยติดต่อ
คือ
อืม
พอ live live house ที่นู่นมันเหมือนว่ามันเปิดให้วงสมัครเล่นใครก็ได้ที่เข้าไปเล่น
ครับ
เราก็สมมติวันหนึ่งเขามีห้าวงเราก็เข้าไปเสียบเราก็อยู่ในระหว่างเราก็อยู่ต้องเล่นท่ามกลางวงท้องถิ่น
อืม
อ่า
และแฟนเพลงท้องถิ่นด้วย
อืม ใช่
แล้วเราเล่นเพลงอะไรครับ
เราก็ เราก็เล่นเพลงใหม่เราทำไปเพลงหนึ่งแล้วก็แบบมีทำมีเล่นพวกเพลงโปเตโต้เก่าๆอะไรเงี้ยครับ
เราทำไปเพลงหนึ่งครับ
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยเลย
แต่จริงๆอ่ะต้องต้องต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย live house ของเรามันของที่ญี่ปุ่นมันเจ๋งมาก
ฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือและค่าเช่าไม่แพง
ฮะ
ใช่
เหมาะกับวงที่สมมุติว่าใครที่อยากมีประสบการณ์นะไปเช่าเล่นที่นู่นแล้วมีเครื่อง
ครับ ใช่
ใช่
ดนตรีดีๆเลยและ
ใช่
ใช่
คุณสามารถขายบัตรหน้างานได้ด้วย
ใช่
ใช่
ขายได้
ใช่ใช่
ครับ
ทุกอย่างขายแผ่นขายซิงเกิลขายเสื้อได้หมดเลย
เออขายได้ทุกอย่าง เจ๋งมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีคนญี่ปุ่นนะที่เขาสนใจเขาก็มายืนเสพ
ครับ
ใช่
ใช่ใช่เจ๋ง
เสพชิ้นงาน
ใช่
มากเลยครับ
ใช่ไหม
เหมือนเขามาฟังโดยที่แบบคือเขาก็ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องแต่เขาก็แบบพยายามที่จะพยายามที่จะเข้าใจเพลงพยายามแบบ
เออ
enjoy ไปด้วยกัน
เราก็รู้สึกได้
อันเนี้ยมันเป็นอันหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่า
ผมว่าเจ๋งมาก
ดนตรีเข้าจังหวะ
อืม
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 ตัดภาษาทิ้งไปเลยพี่
อ่า
อืม
ดนตรีมันเป็นเรื่องเข้าจังหวะ
อืม
ดนตรีจริงๆ
ทั้งหมด
ครับ
นะ
ใช่ใช่
เออเจ๋งอะ
เจ๋งเลย
แล้วแล้ววันที่ไปเล่นเงี้ยมีคนญี่ปุ่นมาดูเยอะไหม
ก็ก็โชคดีที่มีที่มีที่มีแฟนเพลงเราก็ไม่ไม่คาดคิดว่าจะมีแฟนเพลงเรามาเยอะคืออย่างที่บอกคือเวลาไปเล่นที่
โชคดีวันแรก ครับ
live house มันก็ต้องขายบัตรใช่ไหมก็การันตีว่าสมมติขายได้สิบห้าใบยี่สิบใบเราไม่ต้องจ่ายค่า
ครับ
live house
อืม
คือกะอยู่แล้วว่ามันน่าจะต้องจ่ายตังค์
เราต้องจ่ายกัน
เออ
เอาเข้าจริงๆมีมีมีคนที่แบบมาดูเราเรา
<laughs> มี
เออ
เซอร์ไพรส์แล้วแบบก็ก็แบบเหลือตังค์ด้วยอ่ะ
อ่า
อ๋อเหรอ
ทาง live house แบบว่าเอ้ยขายได้เกินเป้ามีจ่ายตังค์คืนเลย
เฮ้ยเหรอ
มีเด็กไทยที่เหมือนแบบไปเที่ยวด้วยอะไปเที่ยวแล้วก็พอรู้อะไรอย่างเงี้ยก็แวะมาดู
เออก็ก็แวะไปดู
อ๋
ก็แวะมาดูได้
ครับผม
อโหเจ๋ง
ใช่ <laughs>
ต้องขอบคุณแฟนเพลงที่นู่นด้วย
อืม
โอเค
ถามถึงซิงเกิลมั่งครับ
ใช่
ปล่อยไปสักพักแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
อืมเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีเลยนะครับก็เท่าที่เราติดตามในแฟนเพจแล้วก็คนรอบข้างเหมือนเขาก็รอที่จะเห็นแบบนี้รอที่จะฟังเพลงกับวินตัววินเองนี่ออกมาในสื่อได้ประมาณสักสองปีแล้วเหมือนคนในชื่อ
ใช่ใช่
R9 เนี่ยออกมาสองปีคนก็รอเอ๊ะเมื่อไหร่พี่วินจะมีสักทีนึงเพลงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบพอช่วงนี้มันออกมาผมว่ามันพอดีมากเลย
อืม
แล้วก็
อืม
ก็ดีได้พี่เบียร์มาช่วย
ครับ
ทำด้วย
ถามหน่อย อันนี้นอกสคริปต์เลย
อืม
มันต้องปัดฝุ่นไหมเวลาพอมาจูนรวมกันอย่างเงี้ย
อืม ก็เหมือนช่วงเราเราได้โชคดีว่าเรามาอยู่กันจะครบปีแล้วเนี่ยรอบเนี้ยคือเรากลับมาจะครบปีช่วงแรกๆก็ช่วงช่วงรื้อฟื้นเลย
อ่า
อ่าช่วงแรกๆก็ต้องรื้อฟื้น
เพราะว่า แต่ละคนก็เล่นกันแบบไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็คือเหมือนว่าต่างคนต่างมีแนวทางที่ชอบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
ก็แต่ก็เป็นข้อดีนะจริงๆก็เอามาใช้งานได้แบบว่ารู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักว่าจริงๆหนักเบาสั้นยาวแค่ไหนที่เราเรียกว่ามันมันสนุกเล่นแล้วโอเคอะไรเงี้ย
อืม
อย่างในในนี้นะ โน้ตน่าจะเป็นคนที่ล้าง
นานมาก
ดนตรีมานมาก
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ห้า
เป็นไงบ้างอ่ะ
ห้าปีอ่ะห้าปีอย่างตับไปทำธุรกิจไม่ไม่แตะไม่จับเลยอ่ะ
เออ
ก็คือได้กลับมาจับอีกทีจริงๆก็ตอนก่อนที่จะคอนเสิร์ตใหญ่โปเตโต้อ่ะแล้วก็พอกลับมาแล้วรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเล่นเท่าที่แบบว่าเราเรามีความสุขเล่นแล้วก็หาแนวทางของเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วแล้วรอบนี้ happy เลยอ่ะไม่ได้พยายามอะไรมากมายอะไรเงี้ยเออ
เออ
แบบเราโอเคเลยอ่ะ
เพราะผมเจอโน้ตนี่ตั้งแต่แรกเลย
อ่ะ แรกเลยอ่ะ
แรกเลยพี่
อาจารย์ผมนะอาจารย์
เฮ้ยบ้า
ชอบแอบโทรมาถามตอนนั้น
โต โตด้วยกัน
โทรมาถามเฮ้ยยังไงวะอะไรยังไงอย่างเงี้ยปรึกษา
ได้เลยอ่ะ
ถามถึงตัวซิงเกิลนะครับ ถึงเนื้อหาถึงวิธีการทำงานเป็นยังไงบ้างครับ อธิบายให้ฟังนิดนึงทำงานแบบไหน produce หรือว่า arrange กันยังไงครับ
เออ อืม เออเพลงนี้พวกเรา arrange กันครับแต่ว่าพี่ฟองเบียร์เป็นคนแต่งตัวเพลงดิบมาให้เราก่อน
อืม
ครับ
เขาก็เหมือนแบบได้โจทย์จากละครมาแล้วเขาก็แต่งแต่งเป็นเพลงดิบมาแล้วก็ให้เราแบบช่วยกัน
ฮะ
arrange ออกมา
เพลงดิบนี่หมายถึงว่ามีเมโลดี้
มี
มีเมโลดี้กับเนื้อ
คำร้องกับ
เมโลดี้ใช่
เพลง
คอร์ดให้
ครับใช่ครับ
ใช่ครับที่เหลือก็คือเราเรียบเรียงกันว่าจะแบบไหน
เราก็มาหาโทนว่าเราอยากไปในทางแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ก็เรียบเรียงกันสักสองสามครั้งนะให้มันเข้าที่เข้าทางตอนแรกก็เยอะไปนิดนึงแล้วก็เหมือนว่าพอมาให้พี่ฟังก็ตรงนี้ตรงนั้นเอาออกหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
produce กันเองด้วยป่ะครับ
ก็จริงๆมีที่ปรึกษามีพี่โตช่วยพี่โตมาช่วยด้วยครับ
มีพี่โตช่วย produce ครับผม
อย่างถามมาสิถ้าสมมติว่าอย่างถ้า R9 ในวันนี้มันอยู่ในโหมดร็อกเนี่ยแหละ
อืม
มันออกไปทางเทือกไหนเรามีเคยได้คุยกันว่าเฮ้ยเรา R9 ครั้งเนี้ยกลับมาเราเป็นหนึ่งวงใหม่
อืม
เราจะมีโหมดร็อกในโหมดไหน
อืม
อืม
เออเคยได้คุยว่าอยากอยากอยากจะฟังไอเดียใช่หรอ
จริงๆคุยกันเยอะบ่อยมากแล้วเรื่องเนี้ย
อืม
<laughs>
แล้วข้อสรุปก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือเพราะว่าหลายปีอ่ะมันไม่ได้เจอกัน
เปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ
แล้วเหมือนมันมีอะไรหลายอย่างที่แบบอยู่ในหัว
ๆอืม อืม
อืม
อยากทำแล้วก็บางอย่างก็คือเราก็คิดถึงเสียง
อืม
guitar ใน riff ในแบบของวิน
อืม
เออ
อ่าบางอย่างที่เราแบบออกไปข้างนอกไปไปแก่ๆไปเกี่ยวประสบการณ์อะไรมาอย่างงี้บางอย่างมันก็แบบถ้าเอามาใช้หมดเราก็จะไม่ได้เห็นความเป็นวินอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
อืมแล้วของของวินเป็นไงอ่ะโยนโยน
<laughs> โยนโยน
เอ้ยโยน
ไปต่อไม่ได้โยน
เลยนี่หว่าโยนเลยนี่หว่าโอ้เอาเหรอ
ไปต่อไม่ได้โยน
แหม
ก็จริงๆส่วนตัวผมผมมีอยากทำหลายอย่างเราเล่น
อืม
guitar เราชอบเล่นหลายแนวเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มาต้องมานั่งคุยกันเหมือนกันว่าเอ๊ะทิศทางเป็นประมาณไหนดีอะไรเงี้ยแต่เพื่อนๆก็บอกว่าเออคนคิดถึงสไตล์เดิมของผม
อืม อืม
อืม
เยอะเหมือนกันก็เออคงตรงนี้ไว้ดีกว่า
อืม
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าอย่างช่วงหลังเหมือนพี่บอมพี่โน้ตก็จะฟังพวกอังกฤษ
modern เออพวกเพลง modern rock มาก
modern อังกฤษเยอะขึ้น
อ่า
ขึ้น
ใช่
อ่า
ฝ้ายเองก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะกลิ่นอาจจะไปทางนั้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
คือมันก็อาจจะไม่ได้บุกเหมือนเดิมแต่
บุกใช่
อ่า
แต่ได้ได้กลิ่น riff กลิ่นอะไรแบบลักษณะของ
อืม
ยังมีริฟอยู่
วิน
เออเพราะผมมารู้สึกว่าซิงเกิลเนี้ยมันมี riff guitar มันอเมริกัน
อืม อืม
แต่ sound องค์ประกอบรวมมัน
อืม
ใช่
ไม่ได้อเมริกันแบบ guitar
ใช่ ใช่
ก็เลยอยากถามไอเดียว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันผสมไง
อ่า
คือตรงนั้นมันเป็นเหมือนจริงๆเราก็พยายาม keep signature ของวินไว้นะเหมือนว่าเราก็เฮ้ยตรงเนี้ยเอาประมาณเนี้ยได้แล้วแต่ว่าวินเขาก็จะมีเหมือนตอนนี้เป็นนักร้องด้วยเวลาคิดงานก็จะคิดยากขึ้นหน่อยเหมือนว่า
อืม
อืมอืม
เฮ้ยช่วงนี้เล่นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะค่อยคุยกันว่าเฮ้ยเราจะ
อืม
support กันตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
เออ และ
ถามถามน้องฝ้ายบ้างครับทำงานกับกลุ่มนี้
เออใช่
ค่ะ
อย่างที่เล่นมาหลายๆวงเนี่ย
ปวดหัวไหม
ต้องปรับตัว ปรับตัวยังไงบ้างไหม
อืมปรับตัวคือไฟเล่นกับพี่บอมจากซูเปอร์ซับนะคะก็คือจะปรับตัวเหมือนกับทุกครั้งที่เราเล่นกับมือกลองคนใหม่เราก็จะปรับตัวช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไฟก็ปรับตัวตรงนั้นจบแล้วพอมาเล่น
ครับ อืม
R9 มันก็เลยง่ายเหมือนกับว่าโอเคเราชินกับ
อืม
กับพี่บอม
กับกับพี่บอมแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก็พี่ๆก็ รู้รู้กันอยู่ว่าเทพอยู่แล้ว
อืม
โอ้โห
ก็
ในในด้านไหน
เอาตังค์ไปเลย
เออ
ดูเขารักกันดีนะฮะ
เออ
ก็เลยไม่ไม่ยากค่ะสบาย
เป็นเป็นมือเบสเล่นฝ้ายเล่นเบสมานานยังครับ
สิบปีแล้วค่ะ
ผมว่าผมเคยเห็นเขาตามงาน เล่นหลายวง
ได้หลายวง
เนี่ยจำได้
อืมหลายวงนะ
นี่แหละมือเบสร้อยวงเลยนะตามพี่มาเลย
แล้วเขาเข้ามาทีหลังเด็กสุดแต่เขาก็เก่งสุดในวง
ไม่ใช่แล้วไม่จริง
ทุกทุกวันนี้แอบแอบถามด้วยเวลามีอะไรแบบคิดงานกันตันๆเนี่ยเอาละ
อืม
ฝ้ายฝ้าย
ไม่
หันมองหน้าฝ้ายกันหมดเลย
เลือดกรุ๊ปเอจะมีความเนิร์ดเลือดกรุ๊ปเอจะแบบเป็นคนจำ
เออ
ขยันสุด
จำคอร์ดจำนู่นจำนี่อะไรอย่างเงี้ย
ขยันสุด
เออ
คือบางทีบอกเอ้ยไปเตรียมไอ้นี่มาก็คือทุกคนก็คือหมายถึงไปทำการบ้านมา
อ่า
นี่เขาจะมีสมุดแล้วเขาจะมีโน้ตที่ที่ปริ้นออกมา
อืม ปริ้นออกมา
ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย
โน้ตที่ตัวเอง
เป็นระเบียบมากฮะ
กว่าคนอื่นเขา
พิมพ์เองก่อนแล้วปริ้นออกมาเป็นหน้าๆอะไรเงี้ย
จริงจริงๆแล้วก็ถูกแล้วไอ้พวกเราเนี่ย
ฝากฝังได้
เรา
แหละ ไอ้พวกเราเนี่ยแหละที่ไม่ทำการบ้านเออมันต้อง
ควรจะเป็นแบบนี้
แล้วเราเราเห็นก็ดูเออฝากฝังได้แล้วเราก็
แบบนี้
อ่า
รอของเขาดีกว่าเออ
ลองเอา
เอออ่ะมาถึงเรื่องของ เอ็ม วี หน่อยเรื่องราวใน เอ็ม วี เป็นไงบ้างครับเห็นไปถ่ายกันโหสวยเชียว
อืม
แล้วก็เห็นบอกมีทิ้งตู้ Fender ใบหนึ่ง
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเอาครับ
อ่ะ อ๋อไม่ทิ้งเหรอ
ก็จริงๆก็ เราก็อยากให้มันพิเศษกว่า เอ็ม วี ที่มันเป็น เอ็ม วี เพลงละครทั่วๆไปอะไรเงี้ยเราก็
อืม
เหมือนทางครีเอทีฟก็มองว่าเอออยากเป็น one day camping ไหมขับรถไปแ
อืม
อืม
ล้วก็ไปนั่งไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยกลางแดด
อืม
ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
มากครับ
สบาย
เย็นสบาย
สบายครับ
โอ้โหแต่งตัวเหมือนหน้าหนาว
เหมือนอยู่ฝรั่งเหมือนอยู่อเมริกาอุณหภูมิประมาณ
ใช่เหงื่อนี่ไหลผ่านลงไปถึงข้อเท้า
ยี่สิบ โอ้โห
ถ้าดูใน behind the scene จริงๆจะใส่แว่นดำตลอดแต่พอใน
อ่า ตลอด
เอ็ม วี ไม่มีเลยพอห้าสี่สามสองปุ๊บแบบถอดแว่นแล้วทำเป็นแบบอ้าวเย็นสบาย
ฟุ้งฟิ้งเลยฮะตาฟุ้งฟิ้ง อ่า
โอ้โหกี่โมงตอนนี้กี่โมง
รู้สึกเก้า
เที่ยงเลยค่ะ
อ่าประมาณ
เก้าโมงสิบโมงอ่ะ
โอ้โห
กำลังดีเลยครับพี่พล
กำลังดีเลยครับพี่โน้ต
พี่พี่ขี่จักรยานอยู่พี่พลน่าจะรู้
โอ้
เวลานี้
โห
ผมเอาจักรยานไปด้วยเจอแดดผมก็เก็บเอาไว้
เก็บเลย
อ๋อ
แต่ว่าก็ออกมาภาพภาพสวยครับ
สวยสวยสวย
เราดูแล้วเราก็ยิ้มได้ครับเราชอบเราจำกัดความว่าฟุ้งฟิ้ง
อ่า
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
มันดูฟุ้งฟริ้งนะครับ
แต่ guitar คุณโน้ตตัว
ครับ
คุณโน้ตเนี่ยตัวเนี้ยซื้อจากญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ไปทุกทีครับ
ตามอยู่ตามอยู่
ใช่ไปทุกทีโดนทุกที
นี่ก็หิ้วมาเลยสำหรับเพลงนี้เลยรู้เลย
ใช่
ที่เห็นอยู่ในนี้
นี่ที่เห็นนี่จาก
ใช่ครับ
อืม
กัวใช่ไหม
จากอ่าเป็นอ่า Fender Jazzmaster แต่ว่าเป็นตัวแบบ
โอ้โห
Master Build อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
อือหือ
ที่มีสวิตช์ใช้ยากๆหน่อยไหมครับ
อันนี้มันจะใช้ง่ายแล้วพี่มันเหมือนแบบถ้าจากกัวจะใช้ยาก
อ๋อ
เพราะจะแผงเยอะ
สวิตช์เยอะใช่ไหม
เออมันจะเยอะมาก
มาก ใช่ครับจากกัวที่สมัยวินใช้เห็นต้องแบบต้องล็อกเอาไว้เลยอ่ะต้องเอาเทปกาวแปะเลยอ่ะใช่
ใช่ใช่มันมี
อืม
เยอะ
เพราะเดี๋ยวโทนเปลี่ยนเลยอะอืม
ไม่รู้มันจะผลิตให้ยากทำไมนะ
ยากทำไม
ไม่เข้าใจเลย อ่ะยังไงให้ R9 ส่งเข้าไป M ดู เอ็ม วี ตัวนี้พร้อมกันครับเธอคือรักนั่นเอง
ครับผมยังไงก็ลองดูนะครับจริงๆตอนถ่ายร้อนมากแต่ในนี้ดูไม่ร้อนเลย
เย็นมากครับ
<laughs> ดูเย็นมากครับ
ตั้งใจครับอยากให้ภาพออกมาดีครับผู้กำกับบอกแล้วว่าทนหน่อยภาพสวยแน่นอน
เธอคือรักที่ฉันรอมานานเธอคือฝันที่ฉันรอให้มันเป็นจริงเธอคนนี้คือทุกสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตฉัน อาจเป็นรักที่ฉันยังไม่รู้ ว่าสุดท้ายอะไรที่รอฉันอยู่ แต่ขอรักเธอแม้ว่าเธอยังไม่ได้รักกัน
โอ้โห
ไม่รู้ คือแบบไม่รู้เพราะอะไรนะผมดูแล้วเห็นเนี่ยรู้สึกเหมือนเขาเป็นวงที่รักกันมากเลย
ไม่รู้
จริงป่ะฮะหรือว่า
<laughs>
ไม่รู้อะไรบางอย่างที่เห็นแบบรู้สึกว่า
จริงๆก็
มันมีอะไรบางอย่าง
มันอาจจะอยู่กันมานานแล้วด้วยครับรู้จักกันมานานแล้วครับ
อืม ครับ
แล้วแล้วช่วงนี้หลังๆเราก็ทำงานร่วมกัน
อืม
เจอกันบ่อยขึ้นบ่อยมาก
มันบ่อย
โอ้โหนะครับเรียกว่าเป็นซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยกันเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ครับ
นะครับก็ทางเราก็ยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ที่ได้มีวง R9 กลับมาเล่นคอนเสิร์ตให้ดูและวางแผนเรื่องอัลบั้ม
อืม
ยังไงเออ
อืม ตอนนี้จริงๆที่มีอยู่ก็มีอีกเพลงหนึ่ง
มีอีกเพลงหนึ่งที่เราทำกันไปเสร็จแล้วอัดเสร็จแล้วแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูให้มันทิ้งระยะสักนิดนึงครับเออแล้วก็จริงๆเราก็มีทำเพลงกันไว้อีกสักสัก
ที่เพิ่งทำ อ่า
อืม
สี่เพลง
ค่อยๆทำ
แต่เรื่อง
สามเพลง
ไปเรื่อย
ความเป็นอัลบั้มหรือเปล่ายังไม่ได้คิด
ทำไปเรื่อย ยังไม่ไม่ได้คิดครับ
อ๋อแล้วซิงเกิลต่อไปมันเป็นยังไงครับ อ่า
อ่าถามถามข้ามไปเลยนะ
ถามข้ามเลยนิดนึง
ๆนั่นสิ
จริงๆมันเป็นเพลงแรกที่ทำ
ยังไงฮะ
ใช่
อืมแต่ว่าพอดีเพลงนี้มันรัดคิวมาก่อนเพราะว่าละครเขาต้องออน
อ๋อ อ๋อ
เราต้อง อ่าฮะมันก็จะร็อกกว่านี้หน่อย
ใช่ครับ
อืม
เหลือแค่บันทึกเสียงใช่ไหมครับหรือว่าบันทึกแล้วด้วย
บันทึกเสียงแล้วครับ
บันทึกไปแล้ว
ไปแล้ว
บันทึก
ด้วย
ด้วย
แล้วด้วยผมว่าในในมือถือทุกคนตอนนี้ต้องมี
เหลือแค่ mastering ครับ <laughs> นี่เอาไปเล่นเอาไปเล่นตามคอนเสิร์ตมา
อ๋อไปเล่นแล้วเหรอ
มาแล้วด้วยใช่ครับ
ใช่ครับถ้าเกิดตอนนี้มือถือผมโดนขโมยเดี๋ยวมันก็จะ
มันจะหลุดไปเอง
<laughs> ทันที
โอเคเดี๋ยวเราทำให้หลุดเลยตอนนี้
<laughs>
อ่ะอย่างนั้นสุดท้ายให้วง R9 เนี่ยฝากถึง เอ็ม วี ในวันนี้แล้วก็ฝากถึงผลงานที่เราจะตามมาด้วยแล้วกันครับ
อืมโอเคครับก็เอ่อฝาก เอ็ม วี เพลงเธอคือรักไว้ด้วยนะครับเอ่อพี่ๆผู้กำกับทุกคนก็ตั้งใจทำกันมากเลยครับใจดีมากเลยด้วยแล้วก็สำหรับเพลงเธอคือรักดาวน์โหลดได้แล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ที่
ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งหกแปด
ให้
อะอะไรนะไม่ไม่ได้
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งหกแปดค่ะ
<laughs>
ให้
หนึ่งสองอ๋อไป
อ๋อพอ
พอแล้ว อุ้ย
จริงๆ
เอาไป train หน่อยดิ ถ้าจังหวะนี้มันไม่ตลกไง
ผมเสริมนิดนึงส่วนใหญ่มือเบสเขาจะจริงจัง
แหม แล้วมีเพจ มีอินสตาแกรมอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า
เออ ที่แฟนเพลงเขาจะไปตามอัปเดตเรื่องของชิ้นงานได้
มี มีแฟนเพจ
ก็แฟนเพจ facebook dot com slash rno แล้วก็เลขเก้านะฮะ ส่วน Instagram เนี่ย ตอนนี้ Instagram Official ยังยังไม่ได้มีแต่ว่าสามารถไปดู
ไม่มีแต่มีใน
hashtag อาร์ ไนน์ band ได้
อ๋อ
ครับผม
โอเค โอเค อย่างนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณ R9 มาก
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณที่เปิด เอ็ม วี เราที่แรกในจักรวาลด้วย
ๆ โอ้แน่นอนเพราะว่าสถานีนี้คือเราคุยกับทาง
ในจักรวาล
NASA ไว้เรียบร้อยแล้วว่า
ครับ
อ๋อ
ยังไงเราก็ขอตรงนี้เป็นที่แรก
ต้องขอก่อนนะครับ
ใช่นะครับ ทางอเมริกาเขาก็โอเคครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็มมิวสิค ดอท คอม สแลช Live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า Gmm Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี